ตอนทำไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ จะมีแบบเหมือนจับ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 นิดเดียวค่ะ แล้วคุณหมอน่ารักมากค่ะ สวัสดีค่ะ แพรนะคะ และตอนนี้นะคะ แพรก็อยู่ที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลเอเชียนะคะ เขาก็อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ซอยรัตนาธิเบศร์สามสิบ นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าโรงพยาบาลนี้นะคะ เขาโดดเด่นมากค่ะในเรื่องของศัลยกรรม ไม่ว่าจะเป็นการยุบโหนกตัดกรามกอกราม หรือว่าทำ วีไลน์นะคะ รวมไปถึงเสริมจมูก เสริมหน้าอก ดูดไขมัน ตัดหนังหน้าท้อง แล้วก็ดึงหน้า ที่นี่เขาก็มีครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ก็ยืนยันได้จากการที่มีรีวิวมากมายนะคะ และโรงพยาบาลเอเชียเนี่ยยังได้รับรางวัลมาตรฐานระดับโลก เจ ซี ไอ และรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ค่ะ ก็อยากจะบอกนะคะว่าที่โรงพยาบาลเอเชียเนี่ย นอกจากจะมีแผนกศัลยกรรมแล้วยังมีแผนก skin อีกด้วยนะคะ มั่นใจในความปลอดภัยได้เลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีทั้งวิสัญญีแพทย์แล้วก็อายุรแพทย์หัวใจค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่แพรมาที่เนี่ยก็เพราะว่าจะมาปรึกษาคุณหมอค่ะ เนื่องจากว่าเรามีปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อยแล้วก็ไม่ยกกระชับนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนทำไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ จะมีแบบเหมือนจับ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 ค่ะยังไงนะคะ ถ้าใครนะคะมีปัญหาเรื่องหน้าไม่ยกกระชับนะคะ ก็สามารถมาทำแบบเดียวกับที่แพรทำได้เลยนะคะ หรือว่าอยากมาปรึกษาคุณหมอสนใจอยากทำศัลยกรรมด้านอื่นๆ ก็สามารถมาที่โรงพยาบาลเอเชียได้เลยนะคะ สวยปลอดภัยมั่นใจเอเชีย